จะทำไงเมื่อผู้ชายเริ่มห่างเหิน จริง ๆ มนุษย์นะครับ ถ้าเกิดห่างเหินมันจะเกิดจาก 2 อารมณ์หลักๆนะ 1. อารมณ์เบื่อ 2. อารมณ์บูด มันคือ energy อะเวลาที่คุณอยู่กับเขา แล้วคุณก็ไปทำอะไร ถ้าเกิดเบื่อนะ คือทำอะไรเดิมๆ ซ้ำๆซักๆทุกวันทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็น routine ร้านอาหารที่อร่อยที่สุดคุณกินทุกวันคุณก็เบื่อสวนสนุกที่สนุกที่สุดไปทุกวันเหมือนเครื่องเล่นทุกอย่างเหมือนเดิมคุณก็เบื่อถูกไหมดังนั้นจงเปลี่ยนแปลง energy เหล่านี้ระหว่างทางด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอารมณ์การเบื่อขึ้นมา 2 ครับบูดบูดแปลว่าอะไร บูดก็คือพออยู่กันแล้วซัดกันตีกัน หรือมันเป็น energy ที่มันแบบมันไม่ได้อะนะฮะมันอยู่แล้วมันเหม็นเบื่อกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบังคับให้ทำอะไร อาจจะเป็นเรื่องความหวังดีนะครับแต่ความหวังดีที่เขาไม่ต้องการก็ทำให้อารมณ์ energy บูดได้เหมือนกัน แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องที่อีโก้แต่ละคนตามใจตัวองค์ตัวเองบี้ไปบี้มาสุดท้ายมันก็บูดเหมือนกัน ดังนั้นพอบูดปุ๊บคนมันก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่มันก็พยายามจะหาเอาตัวออกหาไปข้างนอกไปหาอะไรที่มัน energy ที่มันตื่นเต้นกว่า ต้องแก้นะ เรื่องตรงนี้นั่งเฉยๆมันไม่หายนะครับ ไปเรียนคอร์สผมชื่อหลงซะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาหลงเหมือนเดิม คุณจะรู้ 16 แรงปรารถนาของมนุษย์ สุดท้ายจะรู้ Dark Psychology ในการที่แบบว่าจะไปเล่นไป control อะไรแบบนี้สนุกแต่เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณสำเร็จมาแล้วไม่รู้กี่พันคนสนใจทักเข้ามาครับ